โอ้ยมันเข้า3งวดแล้วบ่
สาม
โอ้ยตัวเลขแดงๆก็มีเด้
อืม
โอ้
ลอยมา
อืม
ลอยมาเลย
ไปเบิ่งเอาเด้อไปเพิ่นสิออก1
อืม
2 6เพิ่นว่าจัง
เออ
โอ
มันหยังเนาะ1
้
2 6
อืม
ฝัน
แดงยิ่งครึ่งเลยดิ
นี่
ลอยมาก
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านของ แม่นางนะครับผมแล้วก็พ่อเพชรนะครับผมร้านขายส้มตำนะครับเนาะ นี่นะครับกำลังจะตำพอดีเลย <laughs> ครับขายดีครับขายดีมากเลยนะฮะจน
ขายดีขายดีแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
คนแน่นร้านนะฮะ นะครับเนาะโอ้ยบ้านอะไรนะพ่อ
เอาร้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่บ้านร้านอยู่ตรงไหนพ่อ
ร้านส้มตำอุดรพ่อเพชร
ครับผมอยู่
อยู่บ้านยางซอง
บ้านยางซอง
ทางเข้าบ้านยางซอง
ครับผม
อยู่ซ้ายมือติดหนองผือ
อืม
นะ
หนองผือนะครับไม่ใช่บ้านผือนะฮะ
บ้านยาง ติดกับด้านหลังมันจะมีหนองเขาเรียกว่าหนองผือ
หนองผือ
อ่ะ ทางเข้าถ้าเรามาจากทางนาบัวนะ
ครับผม
จากนาบัวจาก อำเภอเพนเนี่ยด้านเนี้ย
ครับ
ที่มุ่งหน้าเข้าเมืองอุดรนี่มันจะอยู่ซ้ายมือพอดีทางเข้า
ครับผม
หน้าก็มีนั่ง
เอาสนใจจะมา
เขาเอิ้นเจ้ามานั่ง
กินส้มตำนะครับผมกินส้มตำรสเด็ดได้นะครับเนาะ ที่บ้านยางซองใช่ไหมครับพ่อ
คนตำหล่อๆเนี่ย
<laughs> เอาใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมงวดที่ผ่านมา19นะครับ
ลูกสาวหัวขวน คนตำหล่อๆลูกสาวหัวขวน
FC ครับผมแนวทางของพ่อเพชรนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะเข้ามารับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายกันครับว่าพ่อจะมีแนวทางตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังกันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเพชรครับผม
วัด
FC มาเยี่ยมเยียน
ว่า
มาพ่อ
สวัสดี FC
โอ้
แซ่บแซ่บ
เพิ่นมาจากไสก่อนไอ้พี่
โอ้มาจากสกลนครครับ
ว้าดมาแต่ไกลๆกับมานะ
มาหาพ่อเนี่ย
โอ้ดัง ชื่อเสียงดังกว่านั้น
มาขอเลขเลยเฉพาะเลยเนี่ย
โอ้ ยังว่าคัก
มาจากสกลนครเพิ่นป้าเพิ่นไปเปิด YouTube เห็นลุงเพชรว่าซั่น
โอ้ครับผม
ไหวเปิดอยู่ไสแล้วโอปอว่าซั่น
โอ้
ทีมงานเดียวกันบ่
ค่ะ
ทีมงานเดียวกัน
งานพารวยบ่
ไปนำกันนี่แหล้ว
นะ
เห็นแล้วคือบ่มาบอกแม่ว่าซั่น
อืม เนี่ย
มันก็บ่ทันได้ฝันน้อมเนาะก็สิ
ว่าในฝัน
เอ้าที่ว่าฝันไปงมบ่หอยนั่นแหล้ว
บ่เพิ่นมาแหมมื้อเพิ่นมาแหม
โอ้
โอ้มือเพิ่นมาว่าท่านฝัน
มัน ก็ฮ้องก็ฝันเมื่อคืนนี่นึงเนาะ
โอ้
ห่วย ว่าได้จังหวะดีเลยมันได้ขึ้น
เนี่ย
ว้าตัว
เอามื้อนั้นมันบ่คือว่าฝันว่าไอ้ คันให้ขี่รถคันนั้นไปงมหอยแม่นบ่
อืม เออ
ครับ
มันก็ได้ขี่รถกลับมาเนาะ
อืม
ทะเบียนรถไอ้ อิหยังก็รถคันแก่งัวนั่นน่ะ
จักแล้ว
อันนั้นแต่จังไปเบิ่งเอาได้ออันนั้นรถจอดอยู่หั่น
เออเออ
ใช่ป่ะ
คันนี้โจรบ่
ทะเบียนยังก็คือแม่
โอ้ย3758
ฮะ
3758
เออ3758บ่
3758
ไอ้ที่เพิ่นทวงว่าไอ้ เอาเพิ่นมาอีหยังหลายคนแท้แม่นบ่
โอ
ครับ
ถาม
้ อืม
อัน4 5คนน่ะเพิ่นมาอีหยังหลายเพิ่นมาอีหยังหลายแท้ว่าซี่ เพราะเพิ่นมาขอเลขขอหวย ได้ก็ไอ้ คุณเด้องมหอยเอาว่าซั่น
อืมให้ไปงมบ่หอยเอานี่
แม่นบ่ เออ งมหอยเอาอยู่พุ่นเด้อ
อืม
มันก็
เฮาตีเป็นตัวใดเฮา
อืม
ฮะ
มื้อนี้
ก็เลยขี่รถคันนั้นไปเห็นบ่
จักแล้ว แม่น
ขี่รถคันไปกับได้หอยมาบ่คือเมื่อ
ฮะ
นั้นได้หอยมาบ่
ก็ได้งมหอยล่ะแต่ว่า หาก ได้ แต่หอยแครงมา
อ๋อ
ค่ะ
มันบ่มีหอยหงาย
อ๋อ
อื
โอ้โห
เราเรียน
ก็เลยบ่เอา
ม
ไป
ค่อยเว้าเล่นเนี่ย
แต่หอยแครง
ไป ก็มันก็ได้สำนั่นล่ะแต่ว่ามันขึ้นมันว่าเอา มัน คันบ่ได้นะมัน เอาเงินไป170 บาท
อ๋อ
เอาเงินให้เลยบัดนี้
อืม
เอาเงินไปซื้อเอาว่าซั่น
อ๋องมหอยบ่ได้เขาเลยก็เลยเอาเงินไปซื้อให้
170
เอาเงินไปซื้อเอาเด้อซั่น170 บาทซั่น
อืม
อ๋อ
ว่าซั่นนะ
มันคือล่าสุดเนาะพ่อ
อืม
ครับเมื่อคืนนี่ว่า
เมื่อคืนนี่มันมาดเลย
อืม
ที่แรกไปไหนไปงมบักหอย
เออ
อยากได้ก็มาได้หลายคนก็ไปงมบักหอยเอาว่าซั่นบอกเฮาตีเป็นตัวใด
งม เออก็เลย
เอ
พ่อมื้อนั้น้ 55บ่
ยคือมัน
ขี่รถคันนั้นไปเอาทะเบียนรถคันนั้นตัวลงงวดน่ะเออ
บ่ ทะเบียนไหมฮะพ่อคันนั้น
จังว่าจำ
3758
5 5 7 5
3 3 7
3758
3758 แล้วขนาดนั้น
3
อืม
แต่ก็มาหอยมันบ่ได้เด้
เออ
อืม
ไปจังมาเอาเงินไปเสีย
เออก็เลยเอาขี่รถคันนั้นกลับมา3758เมื่อคืนนี่ก็เลยฝันเพิ่มอีกฝันต่ออีก
บ่เป็นฝันเพิ่มเด้
ฝันก็เดียวขนาด
เออบ่เป็นฝันเพิ่มเพิ่นมาบอกว่ามัน ได้บ่ล่ะหอยนะคันบ่ได้เอาเงินไปซื้อเอา
อื
อ๋อ
ม
เอานี่เด้อ170 บาทเพิ่นว่าจังซี่ให้แม่นเจ้าของอยู่น้ำเงินมันคิดหลายบ่เนี่ย
โอ้ อืม
170 บาท
170
ก็บ่แน่
กลับไปเสี่ยงเบิ่งเอาหาเทื่อมันแม่น
เมื่อกี้ได้ยินเว้าอยู่ว่ามันเว้าถึงเรื่องทะเบียนรถคันนั้นเพิ่นเห็นทะเบียนคันนั้นบ่เนาะ
คุยกันว่าจำอี
บ่
710
หยังคุยกันว่ามันขึ้นฝันอันนั้นอันนี้เพราะว่าเป็นบ้านได้คุยกัน
อืม
ค่ะ
ว่าฝัน
แม่นางบ่ฝันบ่แม่นาง
แม่นั่งฝันแต่
แต่ว่าจุดธูปขออยู่นี่ได้107เด้
ฮะ
อืม
จุดธูปขออยู่
เนี่ย
ได้ตัวเดียวกันเด้อ
นี่บ่ผม
นะ
มันเปลี่ยนละมันเปลี่ยนมันถือคนคนไปละ
แม่น 107บ่
นี่ล่ะ
107แล้วของแม่นางอะ06
โอ้บ่เห็น
ไอ้ย16 โอ้
16แม่นาง16
7
โอ้บ่แม่น
761
761
761
เออ นั่นล่ะ
ของแม่นาง761
ของพ่อเพชร170
อืม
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 761บอกของเรา
เออ761ของแม่นาง
อืมของแม่นาง
ก็ใกล้เคียงกันตัวเดียวกันอีก1771
ค่ะเป็นแฟนของคุณพ่อเพชรนะคะไก่ย่างส้มตำ
อืม
เอายังเปิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เปิดอัดอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ว่ามันปิดแล้ว
เออ
อัดคลิปเลยเนี่ย
ว่ามัน
เออ
ว่า
เออ
โอ้ยนั่งหลับอยู่มื้อนึงนี่
ค่ะ
โอ้ย
ตื่นยกเลยเตะ
<laughs> ขายไก่ย่างเมื่อยนั่งหลับเลย
<laughs> ยางยางบดเบื่อได้เมื่อย
ค่ะ
มันนอนบ่อิ่มเมื่อคืนมัวแต่ฝัน
ขาย
โอ
ขายโอ
นะ
้
้
อ่านบ่
นอนแต่ข้าแต่ฝันเมื่อคืนนอนบ่อิ่ม
เออข้าแต่ฝันนอนบ่อิ่ม
ข้าแต่ฝันเลยบ่ได้นอน
งวดนี้มั่นใจบ่พ่อ
อ้าว ฮะ
มั่นใจบ่นี่
โอ้ยมันก็บ่แม่นอาจารย์ใหญ่เนาะมันอาจารย์อันก็
อืม อืม
เสี่ยงโชคเอา
อืม
คนที่มาบอกนี่คือภูมิปูอยู่นี่บ่ค่ะ
เอาละ ครับ
อื
ปู่ย่าเพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ล่ะ
ม เพิ่นจะมาเข้าฝันแป้ลกเนาะเห็นคนไปคนมากกับเข้าฝันเนาะ
โอ อืม
ถามเลยเห็นบ่ค่ะ
เออจะอย่าลืมแท่ง ไอ้ ชี้หานำเด้อ
อ่ะคือว่าซั่น
สี่หามาแต่ไสบ่
เอาเพิ่นทวงเด้มื้อนั้นทวง
ตัวสี่หาคนน่ะนะ
ชี้หาคนเพิ่นมาหยังว่าซั่นเพิ่นบอกก่อนเลยเด้
สี่หาคนโอ้เพิ่นท่วงเฮา
โอ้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 
ท่วงใส่เฮาว่าสี่หาคนมาไหน ก็เลยสี่หาเนาะ
เออ มันตัดสองตัวให้เพิ่นได้เป็นหยังซุบสามตัวไหม
เพิ่นตัดเอา
ให้เพิ่นตัดเอาติ
อืมค่ะ
อืม
คืองวดนี้ก็ ฝันดี
เสียงดวงเสียงเบิ่งอัน
ชอบก็ตามเนาะแต่ว่าพ่อเพชรมั่นใจ
เออ
เขามาจากงวดค่ะ
ว่ามันเข้าสามงวดแล้วบ่
สามงวดเนาะ
ถามเลยเนาะ
สามงวด งวดนี้งวดที่สี่เนาะ
อืม
แม่น
สมัยอยู่กรุงเทพนี่กับแม่นปานหยัง
โอ้
โอ้ยตัวเลขแดงๆก็มีเด้
อืม
โอ้
ลอยมา
อืม
ลอยมาเลย
เออไปเบิ่งเอาเด้อ อัน นั่นเลขมันสิออก1
อืม
2 6เพิ่นว่าจัง
เออ
โอ
มันหยังเนาะ1
้
2 6
อืม
ฝันบ่ค่ะนี่
126เนาะมันก็ออกมา162เนาะ
เออ โอ
โอ
โอ้้สามตัว
้ สามตัวโต๊ดเลย
แดงยิ่งครึ่งเลยดิ
นี่
ลอยว่าเออ มีเที่ยวนั่นแหละฟันเห็นตัวสีแดง
อืม
แต่ว่า ช่วงนี้มามีแต่ มันบ่บอกเป็นอันนั้นนะ
อืม
บอกเป็นปัญหามันบ่เฮาก็ตีเอามันบ่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
คือ มานี่กับพุ่มอยู่บ้านเที่ยวมาบอก
เออเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ล่ะเพิ่น
คุณพ่อจะมีเส้นเนาะ ค่ะ
ได้ที่ดีที่งามเด้
อยู่หม่องนี้คืออันยามเช้าก็สิจุดธูป
อืม
อันจุดที่นั่น หาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นกิน
ขอเพิ่น
อ๋อที่เฮ็ดเป็น
โอ้สู้ปู
เทพ
ประจำ
กิน
บุตรเทวดาเพิ่น
ทุกมื้อ อืมอืมก่อนเฮาค้าขาย
สมรักษาอยู่เนี่ยฮะ
อืม
นั่นล่ะ เรื่องนี้ก็ ถ้า ธูปดอกไม้ธูปเทียน
อืม
แทบทุกมื้อหั่นละคันบ่ยากอีหลีก็ได้เฮ็ด
อืม
ครับผม ก็เป็นความฝันนะพ่อเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ความฝัน ครับความฝันลองเสี่ยงเบิ่ง
พ่อเพชร
เนาะ
ครับ
เนาะ
ถ้าไม่โชคเนาะ
ครับไม่
อันนี้เป็นความฝัน
ถือเนี่ยพ่อถือ
อืม
7007ลองแทงเบิ่งดูล่ะ 4554นั่น
เออ
ไหนครับ
หันมาทางพี่ <laughs> บอลหันให้เจ้าของ
<laughs>
เอาบ่เจ้าของสิเบิ่งก่อน
เบิ่ง
เดี๋ยวมาดูหน่อยครับว่า
เอา เด้อเด้อแทงเบิ่งเด้อแทงเอาเด้อ
เอออันนี้
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
เป็นแนวทาง
แนวทางเด้อ
ทางมักกะจังตามบ่มักกะ
ครับ
ครับ
พลาดเนาะ
มีทั้งของพ่อ
มากัด
บัดหามีโชคมีดวง
เพชร ของแม่นางนะครับ
อืมแม่นอืม
ก็อย่าไปแทงหลายๆล่ะอย่าไปขายหน้าซื้อเด้
<laughs> เออเอาพ่อหอมปากหอมคอ
เอา พ่อหอมปากหอมคอเอา นี่แหละ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเพชรกับแม่นางนะครับ FC ครับผม ขายไก่ย่างนะครับผมครับ แนวทางงวดนี้งวดที่4นะครับเข้ามาแล้ว3งวดนะครับ FC ครับผมครับ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูนะฮะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับโค้งสุดท้ายนะฮะของแนวทางพ่อเพชรกับแม่นางนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ